คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะนะครับ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เม็ดเดียวได้อยู่ที่1นะครับตัวรองได้อยู่ที่0นะครับมาทั้ง2ตัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับของมังกรทองแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะโดนอกโดนใจนะครับ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับงวดที่แล้วก็ได้0กับ1นะครับมาทั้งคู่นะครับ0ก็มา05นะครับ1ก็มา17ตัวเจาะแล้วก็13นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขธูปปู่ นะครับเข้าทั้ง2นะครับเลขธูปบารมีปู่สวงก็แตก3ตัวนะครับให้โชค517เต็มๆนะครับเลขธูปบารมีปู่ทวดก็17นะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรแอดก็บวกออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนจะไปรับชมเราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางลาวพัฒนาออกสวยออกงามออกอลามตาไหมนะครับผม ก็เดินทางมาถึงครั้งที่9แล้วนะครับผมพี่น้องนะครับเดือน7แล้วนะครับ เลยครึ่งเดือนแล้วเราเลยครึ่งทางแล้วปีหนึ่งมี12เดือนนะครับก็เลยครึ่งทางของปี67แล้วนะครับ ข้อสอบนะครับเดือนนี้นะครับมี31วันน่าจะออกประมาณสัก13ครั้งนะครับ น่าเพราะว่าเช็คอยู่นะครับถ้า31วัน13ครั้งแน่นอน ถ้าไม่หยุดถ้าไม่อะไรเนาะ ข้อสอบนะครับออกที่130 517นะครับบางที่13นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็30บางที่ก็05ข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันสำหรับ517บนด้วยกันนะครับงวดนี้เม็ดเดียว1นะครับเจาะ3117เก็บแตก3ตัว นะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรจากทางช่องนะครับสูตรมังกรทองนะครับเป็นเลขผสมด้วยนะครับ ก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองแอดคิมพารวยก็มี3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับผมสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคาร ก็จะมาสรุปย่อยๆดูนะครับศุกร์ที่แล้วนะครับแอดจับได้0กับ1เม็ดเดียว1นะครับถ้าใครกลัวพลาดนะครับก็จะเป็นอย่างที่แอดแจ้งเนาะเป็น01นะครับ31 61 81 41 71ก็ไม่พลาดนะครับสำหรับ71แอดเจาะให้อยู่นะครับผมแล้วก็31นะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับเม็ดเดียวซะด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีเลข9เลข5เลข7เลข4เลข6เลข2กับเลข0คือเลขส่วนเกิน ก็สามารถนำมาจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับงวดนี้ก็เขาจะใช้เลขมังกรทอง5ตัวนะครับจะใช้เลขจากทางช่องนะครับที่สูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะเป็นเลขผสมไป1ตัว นะครับแอดก็คัดพิเศษออกมาได้นะครับอ่ะมาชมชุดวินนะครับสำหรับพี่น้องจับคู่จับวินนะครับก็จะมีเลข0นะครับ เลข1นะครับเลข2เลข4เลข5แล้วก็เลข7นะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับชอบค่อยตามงวดที่แล้วก็ให้0กับ1เน้นรูดนะครับรูดได้นะครับก็อยู่ที่1แล้วก็7นะครับสายวิ่งสายรูดรูด1กับ7นะครับเพื่อความชัวร์ นะครับสำหรับ1นะครับแอดจะเจาะให้นะครับจะเขียนตัวใหญ่ๆเนาะ ใครเห็นไม่ชัดก็ แจ้งด้วยนะครับ แอดชัดไปไหมบางท่านเห็นตัวเล็กไปไหมตัวใหญ่ไปไหมนะครับบอกแอดด้วย ก็จะมี0 1นะครับแล้วก็2 1นะครับแล้วก็7 1นะครับแอดว่าเขียนเต็มกระดานเลยนะครับใครที่ยังไม่ชัดก็แจ้งแอดด้วยเนาะตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดนะครับจะเป็น0 1 2 1 4 1 5 1 7 1 6 1ที่คัดออกไปก็ได้นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันกับหัวก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดเนาะจะเอาตามสูตรตัวนั้นก็ได้ นะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับถ้าเจาะ5คู่6คู่หรือว่าลูดเลย โอกาสพลาดยากหรือว่าชุดวินไปไล่เลยนะตัวชื่นชอบตัวนี้ สำหรับตัวที่2สายวิ่งสายรูดเน้น อยู่ที่7นะครับจะมี07นะครับ72แล้วก็71นะครับประมาณนี้นะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดนะ3คู่กลัวโอกาสพลาดเยอะก็เป็น0 7 7 1 7 2 7 4 7 5เหมือนที่แอดไล่ให้ฟังนั่นแหละตอนหัวคลิปเนาะถ้ากลัวพลาดนะถ้าไม่กลัวพลาดก็ตามนี้ นะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันน้อยนะครับผมมันเยอะนะครับตัวทีเจาะ หลายคู่โอกาสพลาดก็จะน้อยหรือว่ารูดเลยนะครับ เอาสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับ1ก็ระวังเด่นๆอยู่ที่2 1นะครับ7เอา71มีแล้วโทษทีนะโทษทีไอ้ครีมตาลายนะ71มีแล้ว27 76อ๋อ71เขียน2ครั้งแอดวะ <laughs> 7117นะครับกลับหัวด้วยนะครับเป็น79นะครับถ้ามา79ก็จะวาวุ่นเนาะ ตามนี้นะครับสำหรับเด่น7นะครับ FC พี่น้อง หรือ FC มิดดักไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัว สำหรับสูตรเจาะนะครับผม3ตัวนะครับแอดจะคัดให้นะครับผมเป็นเลขผสมผสานนะครับกับชุดใบใหญ่ นะครับก็จะเป็น9057นะครับเป็นเลขผสม9490นะครับเป็นเลขผสม5072นะครับเลขในตาราง สำหรับ6ตัวก็จะเป็นอยู่ที่นะครับ2 3 6 1 0 7นะครับสำหรับ6ตัวนะครับชอบก็ตามนี้นะครับสำหรับสูตร นะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับหรือจะเป็น2 3 5 1 0 7ก็ได้นะครับสำหรับ6ตัว นะครับตามนี้นะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยสำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวัง11แล้วก็77นะครับ เห็นชัดไหมหรือว่าตัวเลขไหมก็คอมเมนต์มาบอกแอดด้วยเนาะจะได้ปรับปรุงนะครับบางท่านบอกว่าตัวเล็กจังแอดหรือยังไงแอดก็ว่าแอดเขียนตัวใหญ่อยู่นะครับถ้าไม่ชัดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกแอดด้วยนะครับแอดจะได้ปรับปรุงนะครับเอาตัวใหญ่ๆเลย จะได้เอาไว้บอร์ดนะครับบางทีจะเอาไว้บอร์ดมาเขียนให้เบิ่มเลยทีเนี้ย เนาะ โอเคนะครับสำหรับแอดมินเข้ามานำเสนอเรียบร้อยนะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆงวดที่แล้วก็ให้0กับ1มาทั้งคู่ นะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้ทางช่องแอดมินคิวนำโชคพารวยด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบสูตรนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทองชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องจะได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบแบบวิ่งล่างอย่างเดียวนะครับวิ่งบนอย่างเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิป แอดจะไปค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ